สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ประเด็นที่หยิบมาคุยให้ฟังก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการประเมินผลงานนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรที่ช่วงนี้ทำให้หลายองค์กรเนี่ยหันมาสนใจเกี่ยวกับระบบประเมินผลงาน การบริหารผลงานกันมากขึ้น ก็น่าจะเป็นเพราะว่ามันช่วยสร้างความเป็นธรรมให้กับการบริหารทรัพยากรบุคคล เพราะว่าในปัจจุบันนี้เราเลี่ยงไม่ได้คือเอาเข้าจริงๆอ่ะมันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วกับคำว่าผลงานพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเขาเราก็ต้องรู้ก่อนถูกไหมฮะว่าผลงานเขาเป็นยังไงณวันนี้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย เมื่อเทียบกับสิ่งที่เราคาดหวัง ถ้าเขาทำไม่ได้ตามเป้าหมายหรือสิ่งที่เราคาดหวัง มันมีแกลบอยู่ เราจะได้หาวิธีการพัฒนาพนักงานคนนั้น อันนี้คือประเด็นแรกเลยถูกไหมครับ ประเด็นถัดมาคือแล้วเราจะให้รางวัลเขายังไง ถ้าพนักงานคนนั้นทำได้ตามเป้าหมายทำได้ตามที่องค์กรคาดหวังจริงๆ รางวัลควรจะเป็นยังไงมากน้อยต่างกัน ซึ่งสุดท้ายมันก็ต้องอาศัยผลงานของพนักงานเป็นตัวพิสูจน์ ว่าใครควรจะได้มากกว่า ใครควรจะได้น้อยกว่า เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่เรียกว่ามีความเป็นธรรมมากที่สุดละ แต่สิ่งที่เราคิดว่ามันมีความเป็นธรรมมากที่สุดเนี่ยกลับกลายเป็นสิ่งที่มันวัดแล้วก็ประเมินได้ค่อนข้างยาก เพราะว่าอะไร เพราะมันไปขึ้นอยู่กับ พนักงานขึ้นอยู่กับผู้บริหารแล้วก็หัวหน้าที่ทำหน้าที่ประเมิน นะจุดนี้แหละที่จะทำให้ระบบประเมินผลงานหรือบริหารผลงานขององค์กรเนี่ยมีปัญหาแทบจะทุกปี เพราะว่าหัวหน้าแต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกัน HR จะทำยังไงที่จะจูนที่จะปรับทัศนคติมุมมองให้หัวหน้าทุกคนมองผลงานออกมาในเกณฑ์เดียวกัน หรือว่าในมุมเดียวกันเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับคนที่ทำงาน HR มากนะครับ ดังนั้นในการที่จะทำให้ระบบประเมินผลงานของบริษัทดีขึ้น หรือมีความเป็นธรรมมากขึ้นเนี่ยมันมีเครื่องมืออยู่ แต่มันเป็นเครื่องมือที่หลายองค์กรไม่ค่อยเอามาใช้กันสักเท่าไหร่ เป็นเครื่องมือที่ดีนะครับหลายองค์กรขนาดกลางๆ ขนาดใหญ่ๆ ที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เขาก็ให้เวลากับงบประมาณในการทำสิ่งเหล่านี้มากขึ้น เครื่องมือเหล่านี้คืออะไรเราลองมาดูกันทีละตัว ตัวแรกคือเรื่องของ performance calibration เคยได้ยินไหมครับ คือขนาดว่าเครื่องจักรเครื่องมือวัดต่างๆในโรงงานเราเรายังต้อง calibrate เลยอะดังนั้นเครื่องมือวัดผลงานของลูกน้องเราก็คือตัวหัวหน้าหรือตัวผู้จัดการทำไมเราถึงไม่ calibrate นะดังนั้นในบางองค์กรนะครับก็มีการ ตั้งทีม calibration ก็คือเป็น performance calibration ขึ้นมา โดยหลังจากที่มีการประเมินผลงานกันไปเรียบร้อยของผู้จัดการในแต่ละเลเวลแล้ว เราก็จะเอาผลการประเมินเนี่ยเข้าสู่ calibration session ก็คือวิธีการก็เอาผลงานในแต่ละกลุ่มระดับงานใกล้เคียงหรือระดับงานเดียวกันเนี่ยมาเช็คกันว่า A เนี่ย A จริงไหม เป็น A ของบริษัทจริงๆนะ โดยที่คนที่อยู่ใน session นี้จะต้องเป็นผู้บริหารที่ค่อนข้างจะเป็นตัวแทนของบริษัท มองภาพของบริษัทไม่ใช่มองภาพของงานฝ่ายตัวเองแต่เพียงอย่างเดียว มองพนักงานเป็นตัวแทนที่ดีของการทำงานให้กับบริษัท ไม่ใช่เป็นคนที่ดีสำหรับการทำงานในฝ่ายของเรา ดังนั้นเวลาเราเข้า session calibration เนี่ยมันจะมีการถกเถียงกัน จะมีการให้เหตุผล เอาผลงานเข้ามาคุยกันจริงๆ เอามาชั่งกันจริงๆเลยว่า A 2คนนี้ใครคือ A ตัวจริงกันแน่นะ หรือว่าแม้กระทั่งในตรงกันข้ามนะครับ มีบางคนให้แบบ E หรือให้คะแนนแบบ1เลยอ่ะ แบบแย่มากมาเนี่ย 2-3 คนเนี่ยก็ต้องมานั่งดูกันนะครับใน session นี้ว่าไอ้แย่มากเนี่ยมันแย่จริงๆไหม เราให้ความเป็นธรรมกับพนักงานทุกคนใช่ไหม โดยใช้พื้นฐานของคำว่าผลงาน ส่วนใหญ่คนที่บริษัทที่มี calibration พวกเนี้ยมักจะได้รับการยอมรับดีนะครับกับกลุ่มพนักงานที่เขา เห็นว่าอ๋อบริษัทก็จริงจังเนาะ นายประเมินเสร็จยังต้องเข้าสู่ ตัวคณะกรรมการที่เป็นตัวแทนที่พนักงานส่วนใหญ่ให้การยอมรับนับถือในคนกลุ่มนี้นะฮะ ก็ยังเข้าไปให้พิจารณาก่อนเพื่อจะได้มีความเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจได้ว่าผลการประเมินนี้ออกมาเนี่ยมันเป็นผลการประเมินที่เป็นธรรมที่สุด อันนี้แหละครับที่เราเรียกมันว่า performance calibration ซึ่งถามว่าทำกันทุกองค์กรไหมไม่ฮะ น้อยมากครับ เท่าที่ผมสัมผัสกับองค์กรในประเทศไทยนะครับ ก็จะมีบ้าง แล้วก็ส่วนน้อยอะครับที่จะทำตรงนี้ ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่บอก เอ๊ะ ถ้าเราพอที่จะเจียดเวลา เจียดเรื่องของ ความเอาใจใส่ในเรื่องนี้ ในเรื่องผลงานพนักงานมากขึ้นเนี่ย ผมว่าผลลัพธ์ที่มันออกมามันจะสร้างความเป็นธรรมให้กับพนักงานได้มากขึ้น อันนี้คือเครื่องมือตัวที่1 performance calibration ตัวที่2 ที่องค์กรส่วนหนึ่งมีทำกัน และผมถือว่าเป็นเครื่องมือที่ดีด้วยนะครับ คือให้มีการประเมินผู้ประเมินอีกทีหนึ่ง งงไหมฮะ คือส่วนใหญ่อะหัวหน้ามักจะประเมินลูกน้องถูกไหมครับ หลังจากนั้นผลการประเมินหัวหน้าบางคนลำเอียงก็ไม่มีใครมาประเมินว่าหัวหน้าคนนี้ลำเอียงนี่ไงฮะ สุดท้ายก็ปล่อยผ่าน แล้วก็กลายเป็นผลการประเมินที่ถ้าหัวหน้าคนนั้นมีอิทธิพลสูงหน่อยก็ปล่อยคะแนนซะสูงปรี๊ดเพื่อต้องการให้พนักงานตัวเองเนี่ยได้รับรางวัลที่สูงกว่าชาวบ้านเขา ซึ่งมันก็ไม่เป็นธรรม ดังนั้นผลการประเมินแบบนี้ เราคงต้องมีการประเมินผู้ประเมินอีกทีหนึ่งว่าเขามีความเป็นธรรมเขาประเมินแบบตรงไปตรงมามากที่สุดแล้วหรือยัง ถ้ายังผลการประเมินของผู้ประเมินปีนั้นก็จะแย่ไปด้วยนะอย่างเช่นบริษัทเก่าผมที่ผมเคยทำงานด้วยเนี่ยถ้าผมให้คะแนนลูกน้องเฟ้อๆนะครับแล้วก็ตรวจสอบได้ว่าคือเรามี calibration จริงๆว่า ผมให้คะแนนได้ตามความ ผลงานของพนักงานหรือเปล่าซึ่งผลออกมาถ้าเรารู้ถ้าทางคณะกรรมการทราบทันทีว่าผมเนี่ยเฟ้อนะครับหรือว่าลำเอียงผลการประเมินในส่วนของผมในฐานะผู้จัดการคะแนนก็จะดิ่งลงไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่จะทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญว่าบริษัทให้ความสำคัญนะคุณอย่าซีซัวมั่วประเมินมาแบบนี้นะหรือว่าลำเอียงเอาใจใส่เฉพาะคนที่รักคนที่ไม่ชอบก็ประเมินสักคะแนนต่ำเลยนั่นแปลว่าคุณไม่เหมาะที่จะเป็น manager ที่ดีเพราะฉะนั้นผมก็จะมีคะแนนในการประเมินตรงนี้ที่เรียกว่าขึ้นอยู่กับผลการประเมินที่เป็นดุลพินิจของผมด้วยเช่นกันทำไปทำมาเราก็ไม่กล้านะฮะที่จะประเมินแบบซีซัวเราก็ต้องคงต้องอยากให้ผลงานตัวเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยเช่นกันดังนั้นเวลาเรามองผลงานลูกน้องก็ต้องมองแบบตรงไปตรงมาผมว่านี่ก็เป็นเครื่องมือที่ดีแต่ก็น้อยองค์กรที่จะหยิบเอามาใช้นี่คือตัวที่2นะครับตัวที่3จะเป็นเรื่องของมาตรการแล้วว่าถ้าเรามีนโยบายหรือมีมาตรการแตกต่างสำหรับพนักงานที่มีผลงานไม่ดีเนี่ยแล้วก็มีลักษณะของการให้ความแตกต่างระหว่างพนักงานที่มีผลงานดีจริงๆแล้วตรงนี้มันน่าจะช่วยทำให้ เวลาการประเมินมันเกิด ความรู้สึกที่เรียกว่ามีความเป็นธรรมมากขึ้นคือมาตรการตรงนี้มีนักวิชาการนะครับที่เขาทำออกมาวิจัยเอาไว้เยอะแยะเลยว่าถ้าเราสามารถเลิกจ้างพนักงานที่มีผลงานแย่ที่สุด 10% ขององค์กรได้เนี่ยจะทำให้มีการหมุนเวียนพนักงานเปลี่ยนมือดีเข้ามาอีกทั้งยังทำให้พนักงานพยายามที่จะสร้างผลงานที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกด้วย แต่ว่าในบ้านเราเราคงจะแบบมีมาตรการในการสร้าง มาตรการตรงนี้ที่มันแตกต่างไปเลยระหว่างคนที่มีผลงานดีกับไม่ดีโดยที่ไม่ดีเราเลิกจ้างเลยเนี่ยยากมากนะครับแต่ถ้าเรามีมาตรการอย่างนี้จริงๆลองนึกภาพดูนะครับถ้าผลงานไม่ดีเราก็ให้โอกาสละกันในประเทศไทยก็จะมี เรียกว่า performance improvement program ที่จะทำให้ พนักงานคนนั้นมีโอกาสได้รับการพัฒนาสัก1ปี ซึ่งถ้า1ปีแล้วผ่านไปยังไม่เห็นอะไรดีขึ้นเราก็จะเลิกจ้างเพราะว่าผลงานคุณไม่ดีนะ ไม่เข้าตาหรือว่าอาจจะเป็นผลลัพธ์ที่องค์กรรับไม่ได้ก็ตัดไปซะแต่องค์กรบ้านเราน้อยนะครับที่จะทำการเลิกจ้างในเรื่องของผลงานไม่ดี เพราะอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่เรามองแต่เฉพาะเรื่องของการความผิดนะฮะผิดวินัยต้องมีการลงโทษมีการทำไม่ดีแต่ถ้าผลงานแบบออกมาต่ำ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 มาทุกปีส่วนใหญ่องค์กรก็ยังเก็บเอาไว้ นะแล้วก็เก็บไว้แบบนี้มันก็จะทำให้เป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีไงฮะว่าคนที่ผลงานที่ดีอ้าวทำไมคนนี้ผลงานไม่ดีแต่ก็ยังได้การดูแลจากองค์กรอย่างดีไม่มีการวางมาตรการในการที่จะให้เขาออกไปจากองค์กรเพราะว่าผลงานแย่ติดติดกันทุกปีแบบนี้มันก็ทำให้คนที่ผลงานดีเนี่ยเสียกำลังใจเหมือนกัน อย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยเห็นในบ้านเรานะครับซึ่งผมก็มีนะฮะเป็นตัวอย่างองค์กรหนึ่งที่เคยเข้าไปช่วยเขาก็วางมาตรการนี้คือ CEO เขาอาจจะไปหัวตะวันตกหน่อยนึงตัดเลยฮะถ้าผลงานพิสูจน์ได้ว่า2ปีติดกันยังไม่สามารถทำได้เราก็จากกันด้วยดีโดยมีการเก็บข้อมูลรวบรวมข้อเท็จจริงชัดเจนมากนะครับว่าไอ้ที่เราตัดสินคุณน่ะมันไม่ใช่เป็นเพราะความชอบไม่ชอบนะแต่เป็นเพราะว่าผลงานที่คุณส่งมอบให้กับบริษัทเนี่ยมันไม่ได้เข้าตาเราเลยเพราะฉะนั้นก็ จากกันด้วยดี เขาก็ไปสามารถไปหางานอื่นที่เหมาะสมกับเขาได้ พอเห็นมาตรการอย่างนี้พนักงานก็โอเคสิฮะเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยผู้บริหารเอาจริงแฮะ จะมาเล่นๆกับการทำงานไม่ได้ละ วิธีการคิดวิธีการทำงานพนักงานก็จะเปลี่ยนไป อันนี้ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่เราไม่ค่อยเห็นนักในประเทศไทยนะฮะ อีกอันนึงที่เราก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน แล้วก็เป็นตัวสำคัญคือการสื่อสารนะเรื่องของผลงานอย่างต่อเนื่อง คือผลงานเรามักจะเจอประเภทแบบปลายปีก็มาสื่อกันทีนึงที่เราเรียกว่า performance review ถูกไหมฮะ แต่ระหว่างปีไม่เคยคุยกันเลยอะ่ะ ทั้งๆที่มันน่าจะเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันมากที่สุดด้วยซ้ำไป ว่าเป็นไงบ้าง 1 เดือนผ่านไป 2 เดือนผ่านไป 3 เดือนผ่านไป คุณเข้าเป้าไหมพฤติกรรมโอเคไหม อยู่ในข่ายที่ อยู่ในผลงานดีใช่ไหม ถ้าจะทำให้ดีกว่านี้คุณจะต้องทำยังไง feedback นะฮะ monitoring coaching สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บ้านเราค่อนข้างจะขาดมาก เพราะว่าเราอย่างผมเนี่ยเข้าไปเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรต่างๆ เราเห็นชัดมากนะครับว่าบางองค์กรเนี่ย KPI ชัดเจนมากนะฮะ เรื่องของ competency ก็โอ้โหทำเป็นชุดทำเป็นนิยามไว้อย่างดี แต่ทำไมผลการประเมินออกมาก็ยังเบี้ยวเบี้ยว นะยังไม่สามารถที่จะเอาผลลัพธ์ของพนักงานเชื่อมโยงกับผลลัพธ์ขององค์กรได้ แต่ทำไมพนักงานก็ยังไม่ยอมรับผลงานของบริษัท หรือผลงานของการประเมินที่นายประเมินมา ทั้งๆที่มี KPI ชัดเจน เนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากเนี่ยเรื่องของการสื่อสารนี่แหละ ว่าตอนต้นปีบางทีก็ไม่สื่อเลยนะฮะเป้าที่ทำเป้าที่จะต้องทำระหว่างปีคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว พนักงานเดินถูกทางไหมหัวหน้าก็ไม่บอก มาบอกอีกทีตอนปลายปีอะครับ ตอนที่ทำ performance review และไอ้ performance review ก็ไม่ได้บอกตรงไปตรงมาด้วยนะ บอกสั้นๆ มานั่งมองหน้ากันให้มันผ่านไป 15 นาที แล้วก็คุยกันสั้นๆ เออเป็นยังไงบ้างปีที่ผ่านมา มันไม่ได้เอาตัวผลลัพธ์ของพนักงานมาคุยอะถามว่ามีคนคุยไหมมีฮะ องค์กรหนึ่งถ้ามีสักครึ่งหนึ่งผมว่าดีเลยนะครับ แต่เนี่ยส่วนใหญ่ที่เห็น ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยกล้าคุย จะไม่ค่อยกล้าพูด แล้วก็มีประเด็นพูดบางคนกล้าพูดก็พูดแบบวงแตกเลยก็มี คือสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ HR จะต้องเข้าไปช่วยพัฒนา Manager ของเราอะให้เขามี mindset ในเรื่องนี้ ให้เขามี ความตระหนักถึงการช่วยให้พนักงานบรรลุผลงาน แล้วก็เซตให้มันเป็นระบบเลย ว่าทุกเดือนนะเราจะต้องมี feedback อย่างเป็นทางการไม่ต้องนานนะครับ 10 นาทีเต็มที่ระหว่างพนักงานแต่ละคนเราก็รู้แล้ว แล้วก็ under โดยตรงไม่ต้องไป feedback กันทั้งหมด ใครที่เป็นหัวหน้า แล้วก็มีลูกน้องที่ขึ้นตรงต่อกัน ตรงเนี้ยก็ทำเป็นระบบไว้ มันจะทำให้เรื่องของการประเมินหรือการบริหารผลงานของบริษัทมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่คือเครื่องมือทั้งหมดนะครับที่บ้านเราไม่ค่อยใช้กัน แต่ถ้าเราใช้แล้วแล้วทำให้มันดีเนี่ย มันจะช่วยให้ระบบผลงานของบริษัทดีขึ้นจริง ๆ นะครับ ลองเอาพิจารณาต่อยอดใช้กับองค์กรของท่านดูก็ได้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ